กลัวมันหมด
อืม
จะต้องกิน
วันนี้วันนี้มาช้าได้กี่ห่อคะ
หนึ่งห่อ
ได้ห่อเดียว
แม่สั่ง เอาสี่ห่อค่ะ
แล้ว
เออหมดครับเหลือหนึ่งห่อครับ
แล้วยังไงคะ
เพราะว่าเขายังไม่ใช่วันฆ่าหมูครับ
<laughs> หมดแล้วก็โทรไว้แล้วก็ขี่รถมาเอาข้าวเหนียวหมูฝอยหนึ่งห่อ
ใช่ โอ้โหนิ่ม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  อืม โอ้ย อือหือตาสว่างมาก
อร่อยกับที่ขับรถมาตั้งไกลไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอคะ
รู้ไหมว่าหนูกินตั้งแต่กี่ขวบ
กินตั้งแต่กี่ขวบคะ
กี่ขวบเหรอคะ ดูแค่ว่าเด็กมาก
<laughs>
ๆร้านโปรดค่ะ
ร้านโปรดนะเอามาดูซิมันเป็นยังไงหมูฝอย
ก็อยู่ใกล้บ้าน
ยกมาดูซิ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ระวังหกว้าว ระวังหกนึกว่าจะจับก้นมันไว้ด้วย ข้าวเหนียวนิ่มไหมคะ
นิ่มมากเลยค่ะ
ร้อนไหมน่ะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่า
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ใหม่ๆอยู่
พี่เขาห่อไว้ตั้งแต่สิบโมงเช้า <laughs> ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว แซ่บหลายเด้อบ่ แซ่บอหลีบ่
ข้าวเหนียวอร่อยมากหอม
อืม อยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหม
ได้
เดี๋ยววันกลับมาซื้ออีก